คุณชูชาติคะในกระบวนการผลิตพลังงานไฟฟ้าก็จะมีของเหลือจากกระบวนการผลิตเกิดขึ้นนะคะ เช่นพวกขี้เถ้าทางโรงไฟฟ้ามีการจัดการกับขี้เถ้าอย่างไรคะ
ครับเถ้าที่เกิดในโรงไฟฟ้านั้นจะมีอยู่2ส่วนนะครับคือเถ้าลอยที่เป็นผงละเอียดลอยขึ้นด้านบนนะครับส่วนอีกเถ้าอีกส่วนหนึ่งก็คือเถ้าที่เกาะอยู่ตามผนังเตาจากเม็ดเล็กๆเกาะเมื่อเกาะมากๆขึ้นก็จะเป็นก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่ขึ้น
ถ้าเกาะมากๆมันจะเป็นฉนวนคือความร้อนจะวิ่งจะเข้าไป หาท่อไม่ได้น้ำที่วิ่งในท่อก็จะได้รับความร้อนน้อยความร้อนนี้ก็จะสูญเสียเราก็จะต้องมีการกำจัดโดยการใช้ไอน้ำแรงดันสูงในเป่าเพื่อให้เถ้าหนักเนี่ยตกลงไปใต้เตา เถ้าหนักเนี่ยพอตกใต้เตาเราใช้ประโยชน์ไม่ได้เราก็ต้องเอาลำเลียงออกไปทิ้ง วิธีการก็คือเอาไปทิ้งในบ่อที่เหมืองที่ขุดแล้วแล้วก็ต้องการจะกลบ เราก็จะเอาขี้เถ้าตรงนี้ไปกลบเป็นกลบด้านล่างเสร็จแล้วก็จะเอาหน้าดินปลูกถมด้านบนเพื่อปลูกต้นไม้ ครับเถ้าลอยเนี่ยส่วนเถ้าลอยนี่ที่ลอยขึ้นไปก็จะ ปกติก็จะออกจากปล่อง แต่ว่าเราไม่มีวิธีกำจัดโดยการใช้เครื่องกำจัดฝุ่นไฟฟ้าสถิตนะหลักการก็คือเหมือนกับคล้ายๆว่าเราเอาไม้บรรทัด มาถูกับเส้นผมแล้วก็เอาไปแตะกระดาษมันก็กระดาษก็จะดูดนะเกิดไฟฟ้าสถิตแต่ที่นี่เราใช้ไฟแรงกว่านั้นหลายหมื่นเท่าเพราะฉะนั้น เถ้าฝุ่นเถ้าถ่านที่ออกไปเนี่ย 99.97% จะถูกกำจัดและถูกเก็บไว้ที่นั่นทั้งหมดนะครับไม่เล็ดลอดออกไปสู่บรรยากาศได้ ครับ
เราเอาขี้เถ้าลอยไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ครับเมื่อ
จากการที่จับจากไฟฟ้าสถิตแล้วค่ะ
ตอนที่เราสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆเราเอาไปทิ้งเหมือนกับเถ้าหนักนะครับก็คือลำเลียงตามสายพานออกไปแต่ว่าทางโรงปูนซีเมนต์เขาก็นำไปวิจัย ผลปรากฏว่าสามารถนำมาใช้เป็นส่วนผสมของการผสมปูนซีเมนต์ได้นะฮะซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่จะใช้เถ้าลอยของเราเนี่ยทาง โรงปูนซีเมนต์เขาจะต้องไปเอาหินปูนก็คือไปต้องไประเบิดภูเขาเพื่อเอาหินมาเผาแล้วก็บดให้ละเอียด แล้วก็มาผสมแต่พอเราเอาเถ้าลอยหรือว่าไฟของเราไปเนี่ยกระบวนการตรงนี้ เขาไม่ต้องทำเลยก็ช่วยลดกับทำการทำลายสิ่งแวดล้อมได้ส่วนหนึ่ง
ลดการระเบิดภูเขาหิน
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็แทนที่เราจะเอาฝุ่นเถ้าของเราไปทิ้งก็สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ